คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตอนที่ สิบห้า เซอร์ไพรส์ เบสโทรหาไมค์ว่าจะรีบไปหา แต่ไมค์บอกว่าอยู่บ้านลูกพี่ดินกับเดอะแก๊งกำลังเตรียมงานวันเกิดลูกพี่อยู่ เบสจึงรีบตามมาสมทบทันที ไมค์ เบสเดินยิ้มเข้ามาหาไมค์ที่ช่วยทุกคนเตรียมของกันอย่างวุ่นวายอยู่ เอาไอ้เบส มาพอดีเลย มาช่วยกูติดไฟประดับหน่อยเร็ว ไอ้พวกนั้นไม่มีใครว่างเลยสักคน มึงว่าติดตรงไหนดีวะ กำลังจะเข้าไปก่อนไหม ก็พอดีกับพี่วัดที่ถือสายไฟเดินออกมาเอ่ยเรียก อ้อมแขนที่กำลังจะอ้าออกกอดไหม จึงเป็นอันหยุดชะงัก จำใจต้องเดินไปหารุ่นพี่ ได้พี่ ผมว่าติดข้างหน้าเลยดีกว่า เนี่ย จะได้เด่นๆ ถ่ายรูปออกมาจะได้สวยๆ ไหมมองตามงงๆ รู้สึกได้ว่าเมื่อกี้เบสจะทำอะไรสักอย่าง แต่โดนขัดจังหวะ ไอ้วัด มึงติดไฟเสร็จมาช่วยกูเขียนป้ายด้วยนะเว้ย เสียงวุฒดังมา เฮ้ยพี่ มีคนไปเอาเค้กที่ร้านยัง เทโผล่หน้าออกมาถาม เฮ้ย ยังนี่หว่า ลืมได้ไงวะ ให้ไอ้ไนท์ไปเอาก็ได้ เออ งานนี้ออกเงินกันคนละเท่าไหร่ เคลียร์แล้วใช่ไหมวะ เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว กูออกให้มึงแล้วด้วย แต่เก็บดอกเบี้ยชั่วโมงละพันนะ ไอสัตว์ มึงพูดงี้ตัดพี่ตัดน้องกับกูเลยดีกว่า วุฒกับวัดทะเลาะกันพอเป็นสีสันในงาน พวกรุ่นน้องก็พากันหัวเราะ เบสโอนเงินออกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว โดยที่เขาออกให้ไหมด้วย ไอ้ไหน ซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาให้ด้วย กูจะมาแกล้มเหล้า ความชุลมุนเล็กๆ เกิดขึ้นก่อนที่เจ้าของบ้านจะกลับมา จนกระทั่งช่วยกันเตรียมทุกอย่างเอาไว้ จนเสร็จเรียบร้อย เออพี่ เดี๋ยวผมกลับไปเอาของขวัญวันเกิดลูกพี่ที่หอแป๊บนะ พอดีไม่ได้เอามาด้วย เบสหันไปบอกกับพี่วูด พี่วาด ซึ่งไหมเองก็ลืมเหมือนกัน กูไปด้วย ไหมตามออกมา แล้วซ้อนท้ายบิ๊กไบค์ของเบส กลับหอ ระหว่างทางเบส จับมือไม้มากอดเอวตน ทำเอาหัวใจของไม้เต้นแรงกับการกระทำนั้น และเผลอโน้มตัวลงไปแนบชิดกับแผ่นหลังกว้าง ซบไหล่เบสมาจนถึงหอ มึงรอกูอยู่นี่แหละเดี๋ยวกลับมารับ ไมค์จะรีบขึ้นห้องไปหยิบของเบสก็เอ่ยบอกจากนั้นก็ขับรถมาที่หอของตัวเองคนเดียวเพื่อจัดการห้องเตรียมเอาไว้เซอร์ไพรส์ไมค์วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เบสอยากทำอะไรที่พิเศษที่สุดให้กับไมค์และเขาคิดเอาไว้ว่าจะขอไมค์เป็นแฟนจึงอยากจะทำให้ไมค์ประทับใจที่สุดเบสแอบสั่งดอกกุหลาบกับเทียนหอมจากร้านดอกไม้เอาไว้ซึ่งตอนนี้ทางร้านก็โทรมาแจ้งว่านำมาส่งให้เรียบร้อยแล้วโดยฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ในห้องล็อบบี้พอมาถึงเบสก็รีบมาหอบดอกกุหลาบช่อใหญ่กับหิ้วถุงเทียนขึ้นห้องจากนั้นก็จัดการเปลี่ยนผ้าปูเตียงโดยใช้ผืนสีดำที่สั่งมาใหม่เพื่อให้ตัดกับสีแดงของดอกกุหลาบและแสงสีเหลืองทองเวลาที่จุดเทียนเบสคิดภาพทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วพอเปลี่ยนผ้าปูเสร็จเขาก็เริ่มจากนำดอกกุหลาบมาเสียบใส่แจกันตั้งไว้ตามมุมต่างๆของห้องจากนั้นก็จัดการโรยกลีบดอกที่สั่งให้ทางร้านแกะมาให้ด้วยส่วนหนึ่งลงบนพื้นตั้งแต่หน้าประตูจนถึงบนที่นอนพอเสร็จแล้วก็ไปนำเทียนหอมมาวางไว้รอบๆเตียงเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้าของยืนมองผลงานของตัวเองด้วยความชื่นชมอดคิดไม่ได้ว่าถ้าไม้ได้มาเห็นจะชอบและมีความสุขมากแค่ไหนมือหนาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำในวันที่เขาเตรียมจะขอไม้เป็นแฟน ทำไมมึงมาช้าจังวะกูรอเป็นชาติแล้วพอมารับไม้ที่หอก็ถูกคนรอจนหน้ามุ่ยบนและจริงๆแล้วไม้ก็แอบหวังว่าที่เบสกลับห้องไปนานๆจะแอบไปซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์มาให้แต่เบสก็มาตัวเปล่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยเลย ใช่สินะ กูไม่ได้สำคัญอะไรกับมึงขนาดนั้นนี่ ไม้แอบบ่นด้วยความน้อยใจเบสเองก็รู้ว่าไม้คิดอะไรอยู่แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ เพราะอยากเซอร์ไพรส์จนมาถึงที่บ้านของลูกพี่ดินและร่วมกันฉลองวันเกิดให้กับลูกพี่อย่างมีความสุขเช่นทุกๆปีแล้วไม้ก็ถูกพวกรุ่นพี่มอมเหล้าพอเมาก็พูดเรื่องของขวัญที่อยากได้ ดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่ๆนะมึง เบสโคตรเอ็นดูและยิ่งหลงรักไม้จนไปไหนไม่ได้แล้วเขานั่งมองไม้ด้วยรอยยิ้มอยู่ตลอดพอได้รู้ใจตัวเองแล้วมันโคตรมีความสุขแบบสุดๆเลยจริงๆ เออ เดี๋ยวกูจัดให้หลายๆดอกเลย แค่คิดก็อยากพาไม้กลับห้องเสียเดี๋ยวนี้ มึงรอกูอยู่นี่แป๊บนะ กระทั่งงานเลี้ยงที่บ้านของดินเลิกรา เบสก็รีบพาไม้กลับมาที่หอพอมาถึงก็รีบพาเข้ามานั่งรอที่โซฟาในห้องล็อบบี้ส่วนตัวเองจะรีบผลักขึ้นไปเตรียมอะไรอีกนิดหน่อยบนห้อง มึงจะไปไหน ไอ้เชี่ยเบส แต่คนเมาก็เอื้อมมือมาคว้าแขนไม่ยอมให้ไปจนเบสต้องหันมาบอก กูไปเตรียมของขวัญวันวาเลนไทน์ให้มึงไงแป๊บเดียวรออยู่นี่นะ ห้ามไปไหน พอได้ยินว่าของขวัญไมค์ก็ปรือตามอง มึงมีของขวัญให้กูจริงๆเหรอ เย้ น่ารักที่สุด กูโคตรรักมึงเลยไอ้เบส ไมค์ยิ้มกว้างด้วยความดีใจทำเอาหัวใจของเบสเต้นไม่เป็นจังหวะยืนนิ่งมองยิ้มหวานๆของไม้อยู่ครู่หนึ่งก็ยีผมอย่างหมั่นเคี้ยว รอนะเดี๋ยวกูมา อืม ไม้พยักหน้ารัวทิ้งตัวนั่งพิงผนังโซฟาคอพับปากก็เอาแต่พูดคำว่าของขวัญไม่หยุดเบสขึ้นห้องมาจุดเทียนเอาไว้จนมันสว่างไสวไปทั่วพื้นกระเบื้องที่สะท้อนเงาแสงไฟวูบไหวแสงสีเหลืองทองทอประกายเมื่อมองไปรอบๆห้องก็บอกได้คำเดียวว่าโรแมนติกสุดๆพอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเบสก็รีบกลับลงมาหาไม้ อืม ไอ้เบส ปิดตากูทำไมเนี่ย เขาปิดตาไม้พาขึ้นมาบนห้องและเมื่อเบสเปิดประตูพาเข้ามาภาพที่เห็นตรงหน้าก็ทำเอาไม้ยืนตะลึงอึ้งค้างไม่คิดว่าเบสจะเตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้ขนาดนี้ดวงตาของไม้เป็นประกายสางเมาแทบจะทันที โห เชี่ยเบส ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม